มันออกหลายดอกแล้วเมฆ โอ้เยอะมากเลยตรงนี้ด้วยเมฆ
ตรงแดงสวยดูป่ะ
นี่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 
ถ้าอย่างนี้มันกินได้เปล่าอีกอย่างมันกินได้ จิ้มเขาจิ้มน้ำจิ้มแพงนี่โลนึง
ไม่รู้เด็
นี่มันกิน
กินได้มั้ง เมฆให้ตะเหม่งกินลองกินดิ
ว่ามัน อมเปรี้ยวอมหวาน
ลองดูสิ ลองกิน
ไม่โปรดนะ
ไม่รู้มันมีประโยชน์อะไรเปล่าเดี๋ยวผมกินกัน
ไหนอะปลากระสูบอะเมฆมาดูชี้ให้ดูหน่อย ไหนปลากระสูบ
ตัวใหญ่ๆนะมองไม่เห็นนี่ก่อน ตัวใหญ่มากเลยนะมองไม่เห็นสายตาเล็กมากก็ เข้าฝุ่นเลย
ตาเล็กแต่ตาเล็กมากค่ะ
ตัวไหนตัวใหญ่อะ
เนี่ยไงตาใหญ่ๆเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวใหญ่สุดอะ
ปลากะเลยนะ กระแสบ
จะเอาปลาทอดกินไหม
สูบเลย
ว่าจะเอาทอดกินไหมตอนนี้
ทอดหรือเปล่าล่ะเมฆจะทอดไหม
ทอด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 เลย เนื้อมันจะอร่อยไหมนะ